Me voy a matar, te me último. Uy, uy, uy. Me voy a matar. Uy, uy.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเล่นซีซีจันดับครับเล่นปะครับ
เฮ้ยเล่นได้หรอ
ได้ครับ
แต่ว่าผมยังใกล้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนายเราไม่ได้ซีเรียสเว้ย
อันนี้นายคนไหนอ่ะ
กูชิลเอง
เฮ้ยนายแต่งตัวอย่างเท่นายมีปักธงปะเนี่ย
เราไม่มีอ่ะนาย
ใช่หรอเฮ้ยนายหมวกเปล่าผมเห็นคนแต่งตัวแบบนี้มีแต่ปักธงอ่ะ
ใช่เหรอนาย
ใช่นายหมวกปะเนี่ย
เราไม่หมกนายเราไม่มีจริง
นายมีท่าสกินปืนปะ
ๆเรามีนาย
จัดโชว์หน่อยดิ
ไปเลยนาย
จัดไป ผมกดตามด้วยเนี่ยเท่ปะ
โคตรเท่อะนาย
ธรรมดาครับผมของจริงไงแล้วอีกคนใครอะเมื่อกี้ที่พูดอะ
ยุมคงอีอีนาย
เฮ้ยนายฝาแฝดผมปะนี่
แน่นอนนาย
เฮ้ยนายเราพัดผ้ากันตอนเด็กแน่เลยอะใช่ไหม
ใช่แล้วนาย
เฮ้ยนายตึงเกินโอ้โหผมแม่นี่มันพรหมลิขิตชัดๆผมบอกเลยจู่ๆก็มาเจอกัน โอ้โหเกินไป เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ
นายชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
โคตรเฟี้ยวอ่ะนาย
ชื่อก๊อฟครับผมก๊อฟเข้าไปทั่วทุกวันเนี้ยของจริงไงหล่อเท่เกิน นี่เอเชียมังกรไปหนึ่งทีเท่ๆเลยของจริง
เท่จริงนะ
เฟี้ยวเฟี้ยวจัดไปเฮ้ยนายไม่มีหรอฝาแฝดผมอ่ะ
เราไม่ เราไม่มีนาย
โอ้โหไม่มีเฉยนายหมกเป้า
เราไม่หมกนายเราไม่มีจริง
ใช่หรอโอ้โห ท้อแท้ว่ะเฮ้ย นายปักธงใส่ผมนี่ผมเขินนะเฮ้ยเอาดีมีปะเนี่ย
ๆไม่มีครับ
โอ้โหเศร้าใจว่ะอย่าปักธงใส่หน้าผมเด้อ นายมีปักธงปะเนี่ย
เราไม่มี
โอ้โหเศร้าว่ะ เอาดีไม่มีใช่ไหม
ใช่แล้วนาย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ
ได้
ได้ครับ
อ่ะจัดไปครับผมเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะ4คนเลยมาเดี๋ยวผมนับให้1
ครับนาย
2 3
Unlimited Jazz present.
ไอ้ควายกูไม่เจ็บ ไอ้แล้วไม่เจ็บ ไอ้ระยำไม่เจ็บ ไอ้จันไรไม่เจ็บแว่ไอ้นรกส่งมาเกิดได้ยังไงกูก็ไม่เจ็บ ไอ้โตมึงด่ากูแรงเกินไปแล้วนะ
Alba Zarza, desde Córdoba. Yo no sé de poesía, ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte, las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, porque no hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Hey, baby, let me see it. Oh, I really need it.
Слава, что ты сделал?
Пачек, пачек, бабак, бабак. Что скажут? Эта сука хочет денег, много денег не бывает. Жизнь, держись, твоя жизнь Париж. Слушай это все, помни это движ, помни это движ. Помни это движ, помни это.
Ai cool đứng hình mất 5 giây.
Harmanım, baba nerede
Охренеть! Давай лезгинку на этой херне. Давай, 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 давай. Ау, ау.